ก็สามารถเข้ามา Copy ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวจะสอนวิธีการค้นหาแล้วก็ Copy นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลนแรกนะครับ ผมจะเขียนว่า 2 แยกนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลน2x2 ผนังแยกนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เข้าไปดูในเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐาน3x3 ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผนังซ้อนด้านหลังของ3x3 นะครับ ครับแปลนต่อไปก็จะเป็นแปลนซ่อนของนะครับ จะเป็นแปลนเหมือนว่าบ้านใต้ดินนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปทำนะครับ ว่าจะทำ2ชั้นหรือว่า3ชั้นนะครับ ก็ต้องไปลองดัดแปลงดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบแปลนที่ใช้นะครับ ก็สามารถเข้ามา Copy ได้เลยนะครับ เห็นเพื่อนๆขอมาเยอะนะครับ แปลนแบบนี้ ครับแปลนต่อไปก็จะเป็นแปลนต้นเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลนบ้านต้นเกมนะครับ ก็คือจะเป็น2x2นะครับ แล้วก็ผนังซ้อนนะครับ แล้วก็แปลนนี้ก็สามารถวางเพดานได้ถึง3ชั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เข้าไปดูในเกมเหมือนกันนะครับ แปลนนี้ก็